เสร็จแล้วครับ เสี่ยเมิน มาแล้ว เดี๋ยวมาเทข้าวครับ โอ้ แปลงนี้มีน้ำนะพี่น้อง ข้าวนี่รวงดีครับ รวงสวย เหลืองอร่ามงามตา ข้าวรวงทองพี่น้องนี่ แปลงนี้ประมาณ 2 อุ้ม ก็ประมาณเกือบ 5 ตัน 6 ตันนะ รอบนี้ป๋าเช็คขอสัก 200,000 พอนะ <laughs> โอ้ ถ้าทำนาได้อย่างนี้นี่สุดยอดครับ ถือว่าผลผลิตนี่ ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง หญ้าไม่ค่อยมีนะข้าวแปลงนี้ สะอาดสวยงาม เหลืองอร่ามงามตา ข้าวรวงทองครับนี่
ทำไมทำข้าวงามอันนี้
โรงสีเห็นโรงสียิ้มเลย จัดไป 12 บาท 50 <laughs> โอ้ สวยขนาดนี้ไม่ถึง 11 12 บาทนี่ เหลือเชื่อเลยนะ เนี่ย ฝากถึงโรงสีครับ อันนี้ถ่ายหน้างานสดๆ นะ โรงสีนะ เนี่ย หญ้าไม่ค่อยจะมีเลยนะนี่ 11 12 บาทได้ไหมนี่
ได้ 60 นั่นแหละ สบาย 11 บาท 60
น่าจะ 12 70 ก็ได้
เอาแล้ว
เหลืออันนู้นมานิดหนึ่งพอดีแล้วมัน